ไม่ได้เปรี้ยวมากแบบ
เออมันจะทำให้แบบ overall แบบว่าโอ
พี่มินชอบเก็บอาหารบนโต๊ะกินเป็นเจ้าของนี่เห็นไป
ถ่ายเลยถ่าย
เออ เออขอบคุณค่ะเพชร
แต่
นี่นี่
นี่นี่
เธอไม่เห็นมือฉัน
แต่ว่าแก่มาเริ่มทำอะไรที่มันเคยเราเคยทำไม่ได้แล้วนะ
เรียบร้อย
หวานร้อยไหม ไม่หวานร้อยเราเอาอันตรงไปหวาน
เขาเสิร์ฟมาพอดีแล้ว
ครบชิ้นไหม คือมึงชอบการมีชีวิตชีวาเหรออ๋ออ่ะพี่มีนเอาเลยเอาเป็นมือให้เยโออ่ะ
โห ตักเลยตักเลยตักเลย
ไอ้เหี้ย
อะไร
ยายมึงเป็นไงพี่
หวานแต่ว่า
แต่รับได้
มันหอม
หอมมัทฉะไหม
ไอ้นี่มันหอม หอมถั่วกับน้ำน้ำดำเนี่ยมันหอม
เป็นน้ำตาลเคี่ยว
ก็เลย อืม